เมื่อมั่งมีไปที่ไหนใครก็รัก เมื่อเสียหลักไปที่ไหนใครก็หนี เมื่อมั่งมีเอ่ยปากใครได้ทันที เมื่อไม่มีมองหาใครเขาก็เมินนะครับผมสวัสดีครับพบกันอีกแล้วผมกับเด็กวานซืนนะครับเด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับผม EP นี้กับผมจะพามาชมนะครับเหรียญพระอุปัชฌาย์ธูปวัดใหญ่กันนะครับผมขออนุญาตนะครับผม นะครับ หลวงพ่อธูปนะครับหรือว่า หลวงพ่อธูปธรรมะสโลภิกขุนะครับผมวัดใหญ่เกิดวันพฤหัสบดีเดือน 5 ปีมะเมียพุทธศักราช 2389 นะครับผม ตำบลบ้านปกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม อายุ 16 ปีได้บรรพชาเป็นสามเณรนะครับ จนกระทั่งอายุครบ บวชนะครับผมในปีพศนะครับ 2409 นะครับ ได้อุปสมบทนะครับผมที่วัดใหญ่ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัด สมุทรสงครามนะครับ ได้รับฉายาว่าธรรมสโลภิกขุนะครับผมโดย มีหลวงพ่อนะครับสนิทสมคุณนะครับวัดบ้านแหลมนะครับเป็น พระอุปัชฌาย์นะครับ หลังจากหลวงปู่ธูปได้บวชได้10 พรรษานะครับพระอธิการชุ่มก็ได้มรณภาพลงนะครับเจ้าวาดวัดใหญ่นะครับจากนั้นก็ชาวบ้านก็ได้นิมนต์นะครับให้ท่านนะครับ รับเป็นเจ้าวาดวัดใหญ่นะครับผมจากนั้นเรื่อยมานะครับผมและท่านก็ได้ปกครองวัดนะครับเรื่อยมานะครับจนถึงปีนะครับผมพุทธศักราช 2469 นะครับท่านก็ได้มรณภาพนะครับผม สิริอายุได้ 80 ปีนะครับผม 60 พรรษานะครับผม วัตถุมงคลของท่านนะครับผมที่ได้รับ ความนิยมนะครับในช่วงนั้นก็จะเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงมีแต่ ราคาสูงมากนะครับผมช่วงนั้นนะครับผมแล้วก็ ต่อมานะครับก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับแล้วก็ที่ว่าจัดสร้างขึ้นมาก็คือ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับจะเป็นเหรียญเสมานะครับผมโดยมีเกจิชาสาย สมุทรสงครามร่วมกับปลุกเสกนะครับ แล้วก็มาเหรียญรุ่น2รุ่นนี้นะครับจัดสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2514 นะครับก็เป็นได้เกจินะครับสาย สมุทรสงครามร่วมกับปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับผมเหรียญนี้นะครับ เหรียญรุ่น2ท่านนะครับผม นี่นะครับ ปี14นะครับผม มีเกจิดังยุคนั้นร่วมช่วยกันปลุกเสกนะครับ ชมกันดูนะครับพี่ๆครับ เหรียญเกียร์บอกสวยๆเลยนะครับ เก่งมากนะครับผมพระอุปัชฌาย์ธูปนะครับแล้วก็ยังมีเป็น เหมือนเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกะพอมอีกท่านหนึ่งนะครับหลวงสำหรับหลวงปู่ธูปนะครับ หรือว่าพระอุปัชฌาย์ธูปนะครับผมนะครับ ด้านใต้องค์ท่านนะครับเหรียญเป็นองค์ท่านครึ่งองค์นะครับ นี้นะครับ นะครับ ใต้องค์ท่านก็เขียนว่านะครับ พระอุปัชฌาย์ นะครับธูปนะครับวัดใหญ่นะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม เป็นเหรียญบล็อกสดครับสวยๆดูง่ายๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ แท้ดูง่ายรอยขูดรอยขีดตามเหรียญนะครับเป็น กระจากกัดนะครับบล็อกแกะสดนะครับช่วงนั้นนะครับ ดูเส้นเส้นแสวิ่งนะครับ งงแบบนี้นะครับ ชาธุวัดใหญ่นะครับ ด้านหลังกันนะครับ ห่วงแบบนี้นะครับผม นะครับ มีเส้นเส้นแสวิ่งตามพื้นนะครับ สวยงามนะครับ รอยต่อขนาดชัดเจนนะครับยันนะครับ แต่ละตัวนะครับ นี่มีเขียนว่า2514โดยรอต่ออักขระ คุณสายันนะครับชัดเจนนะครับปืนเรียบเรียบตึง ก็มีสึกก่อนไปตามกาลเวลานะครับ สวยมากนะครับผมเหรียญนี้นะครับ สวยมาก สำหรับเหรียญเป็นที่เป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญปี05นะครับผม อันนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะครับจะสร้างเพื่อสมทบทุนให้กับ นะครับแล้วก็ให้กับชาวบ้านนะครับที่มาทำบุญนะครับ ดูความสวยงามนะครับ รอยฉีดเกินฉีดพลาดแกะเกินนะครับตามยันนะครับ ดูเลขหนึ่งนะครับก็มีรอยแกะพลาดแกะเกินนะครับ นี่นะครับผมดูขอบเหรียญกันนะขอบเหรียญแบบนี้นะครับ ปี14นะครับฉีกขึ้นจากเกี้ยงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ครับ แบบนี้นะครับ ฉีกขาดด้วยนะครับ นี่นะครับ ปี14นะครับ โรงเรียนนะครับ เหรียญนี้ดูแท้ง่ายก็ดูโตต่ออักขระยันต์นะครับชัดเจนความคมชัดนะครับ รูปร่าง เหรียญและผิวพรรณเหรียญและหน้าตาท่านนะครับรอยขุดรอยแกะนะครับชัดเจนนะครับ พอทุกพระอุปัชฌาย์ธูปวัดใหญ่นะครับผม พระดีประสบการณ์เด่นอีกองค์หนึ่งครับเกจิชื่อดังในเมืองไทยเมื่อก่อนนะครับผม มีเสียงนะครับ เป็นอีกเมื่อเป็นเหมือนกับอาจารย์ของหลวงพ่อพรหมวัดบางกระพร้อมอีกท่านหนึ่งนะครับนี่นะครับ นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดเป็นกำลังใจแรงใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ